กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมปักปาจากช่องพีพีแซงครับ Channel วันนี้ผมจะมาเล่นกันนะครับ เราจะมาสร้าง เขาเรียกอะไรนะจำลองสตูดิโอของผมนะครับ ในอนาคตนะ เพราะตอนนี้ผมยังไม่มี สร้างจำลองเอาไว้ก่อนเพื่ออาจจะได้ นะครับ ว่าพื้นฐานชิ้นส่วนเราก็จะทำเป็นปูนนะครับ แต่เราไม่มีปูนเอาหินมาแทน นะครับ ส่วนประตูสตูดิโอนะครับ ผมก็จะเอาจำลองเป็นประตูเหล็กนะครับประตูเหล็กที่มันแบบ คล้ายๆอันนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ตรงหน้าต่างนี่มันเป็นเหล็กเฉยๆนะครับ โอเค เราก็จะเริ่มต้นสร้างนะครับ แต่ จะเอาหินนี้มาก่อนนะครับ เอารั้วอะไรดี รั้วเหล็กนะครับ ผมเถียงน้องนะครับ <coughs> โอเค เราจะสร้างสตูดิโอใหญ่ๆเลยนะครับ คูณอะไรไม่รู้นะครับ อะไรคูณอะไรไม่รู้ แต่ที่เรารู้ผมจะทำใหญ่ๆ สตูผมจะเป็นสตูเล็กๆนะครับ ที่ผมทำสตูเล็กๆเพราะว่ามันก็มีข้อดีอยู่ โอเค10บวก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เกิน กระถังมันเถอะ โอเคนะครับสตูเล็กๆนะครับ ก็10ครับ น้องมันชอบพูดแทรกนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ทำสตูเล่นๆไป แล้วก็ มา สี่ โอ้ย ประมาณนี้ นะครับ 2 3 4เอา5ดีกว่าโอ้ไม่ ก็น่าจะเต็มแล้วพื้นที่บ้านผมไม่ได้มีเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานเล็กๆของผมนะครับแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงก็วางได้เยอะนะครับ แต่ในไมน์คราฟมันวางได้ แค่นี้ นะครับ ห้องทำงานของผมก็อาจจะแบบวางตรงนี้ ไว้นะครับ แล้วก็อาจจะมีวางติดกันไว้ตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้นะครับ แล้วก็วางได้อีกนะครับเพราะว่า เป็นส่วนเล็กๆนะ แต่ว่าในไมน์คราฟต์นี่มันโคตรใหญ่เลยนะ ก็เป็นห้องทำงานตัดต่อเล็กๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรใหญ่โตมโหฬารไป กว่าใครนะครับ พอสลามตัวใหญ่ๆนะมันกระโดดได้เล็กๆนะครับ ไม่สมกับตัวมันเลย ฉะนั้น ทำเล็กๆไว้ก็พอ นะครับ เราจะทำ ประตูสตูดิโอนะครับ เข้าไหมวะ ได้แหละ ไอหมูสังคาง ไป อันนี้เสียงก็ไม่ค่อยได้ชัดนะครับ เพราะว่า ตอนนี้มันเซ็งๆเลย โอเคนะครับ นี่คือหน้าตาของ ที่ของเรา ก็จะให้อารมณ์แบบ สตูดิโอปูนเย็นๆนะครับ สบายๆดูได้นะครับ มีแอร์ติด ห้องทำงานผมจะมีแอร์ด้วยนะครับ มันก็จะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมตัดไปตอนทำพื้นเสร็จเลยละกัน ก็ใกล้จะทุบเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็จะไปตอนทำทุบเสร็จนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเค เราก็ทำเสร็จกันหมดแล้วนะครับ เราก็จะ ตัดไปตอนทำให้พวกหลังคาอะไรอารมณ์อะไรให้เสร็จก่อนนะครับไป โอเคนะครับผมก็สร้างมาได้ประมาณนี้ เวลาสร้างหลังคาตัดไปเลย
อยากไปมั่ง
โอเคนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของสตูดิโอตอนเสร็จนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นรูปโลโก้ช่องผมนะครับ แต่ผมไม่ทำนะครับ ผมทำแค่แบบนี้ก็พอ และหน้าบ้านก็จะมีต้นกระบองเพชรแล้วก็ สังคังเลย ต้นกระบองเพชรแล้วก็ดอกไม้นะครับ พอเข้าไปก็จะเป็นสตูดิโอโล่งๆนะครับ ในชีวิตจริงก็จะโล่งๆนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ และนี่ก็คือห้องทำงานผมที่ยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์มีแอร์ตรงนั้นด้วย ติด แล้วขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็จะมีอะไรมากมายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้ดีกว่า จิ้มเข้าไป โอเคเสร็จแล้ว นะครับ เข้าไปก็จะเป็นห้องนอน แล้วก็มีหมาปอมของผมนะครับ
หมาป้อง
ผมจะเลี้ยงปอมด้วย2ตัว
อยู่ข้างตู้เย็นดิ
เลี้ยงตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าไก่พวกมันผสมพันธุ์กันแล้วก็
เห็นหรือเปล่า
ค่อยหาคู่ให้นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของสตูดิโอ PP เซนครับ Channel จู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 นะครับ
สลามคนเยอะเลย
โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปนะครับ ผมขอตัวไปเล่นกับเพื่อนกันนะครับ โอเค บ๊ายบาย 6 นาที